ครีมเจล EVES สกินแคร์แบรนด์ไทยที่ใช้โฟกัสเป็นพรีเซนเตอร์ซึ่งล่าสุดนะทุกคนก็น่าจะได้เห็นนะคะว่าโฟกัสเนี่ยไปออกรายการแฉซึ่งก็จะบอกเลยว่าปังปุริเย่มากทั้งหน้าทั้งผิวทั้งการตอบคำถามอะไรใดๆคือ จึงเลิศแล้วจะบอกว่าตัวนี้นะคะคือเข้าไปดูใน Twitter ในโซเชียลอะไรต่างๆคนคืออวยอวยไส้แตกแล้วคือในรายการโฟกัสคือสวยมากคือผิว glow เงามากซึ่งก็ไม่พลาดค่ะเจ้าแม่การทดลองและการรีวิวและเหยื่อการตลาดอย่างปุ้ยนะคะก็เลยไปลองซื้อครีมนะคะครีมเจลตัวนี้ของ EVES มาลองใช้ดูซึ่งก็พอสัมผัสได้ใช้เนื้อเจลของเขานี่นะคะบอกเลยว่าเนื้อเจลดี ปุ้ยชอบมากถ้าเป็นครีมที่เป็นเนื้อเจลเพราะว่ามันจะไม่หนักหน้าแล้วมันจะไม่อุดตันแล้วมันก็จะซึมเข้าผิวแบบเร็วแล้วดีนะคะอันนี้อืม กลิ่นละมุนนีมากกลิ่นไม่ฉุนไม่แรงเลยนะคะกลิ่นแบบนวลละมุน ซึ่งตัว EVES นี่นะคะเป็นแบรนด์สกินแคร์แบรนด์ไทยนะคะที่เกิดจากความตั้งใจของคุณโน้ตคุณโน้ตเนี่ยก็คือเจ้าของแบรนด์ซึ่งอันเนี้ยปุ้ยไปศึกษาเรื่องราวภูมิหลังของครีมนี้มาเรียบร้อยแล้วครีมเจลของ EVES นะคะเขามีสารสกัดแปดอย่างนะคะซึ่งเป็นสุดยอดของ whitening ราคานะคะดีมากๆทุกคนราคาสามร้อยเก้าสิบบาทซึ่งกระปุกหนึ่งนี่นะคะปุ้ยบอกเลยว่าใช้ได้ประมาณหนึ่งเดือนถึงสองเดือนได้เลยนะคะเพราะว่านี่ที่ทาเมื่อกี้คือซึมไปแล้วแล้วรู้สึกได้เลยว่าผิวคือตึงกระชับเวอร์นี่เขามีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองนะคะทุกคนซึ่งโรงงานผลิตของเขานะคะผ่านมาตรฐานระดับ ASEAN GMP ซึ่งเขาคิดค้นสูตรออกมาเนี่ยนะคะก็เพื่อที่จะให้คนไทยเนี่ยได้ใช้สกินแคร์ที่ดีที่สุดและเห็นผลที่สุดค่ะซึ่งมันเนี่ยบำรุงผิวได้แบบล้ำลึกเลยซึ่งล่าสุดนะคะล่าสุดมาล่าสุดเลยที่ปังสุดๆนะคะนอกจากตัวครีมนะคะก็น่าจะเป็นพรีเซนเตอร์นี่แหละคือน้องโฟกัสนั่นเองอ่าครีมปังพรีเซนเตอร์ปังและคุณภาพเลิศขนาดนี้นะคะโอ้โหปุ้ยใช้แล้วก็คือชอบจริงอะไรจริงค่ะ
ครีมเจลของ EVES นะคะ ช่วยบำรุงได้อย่างล้ำลึกเลย ทาแล้วไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองผิวใดๆนะคะ ที่สำคัญเนี่ย texture ของเขานะคะ จะเป็นครีมบวกกับเจล เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเนื้อที่บางเบา ซึมลงผิวได้ง่ายนะคะ แถมยังช่วยกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวภายใน ยี่สิบแปด วันอีกด้วย ผิวของเรานะคะ จะแลดูกระจ่างใสขึ้น เปล่งปลั่งขึ้นนะคะ ลดเลือนกระฝ้าจุดด่างดำนะคะ แล้วก็รอยสิวใครที่เป็นสิวต้องจัดเลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยฟูฉ่ำน้ำซึ่งตัวปุ้ยเองเนี่ยเป็นคนพื้นฐานผิวค่อนข้างแห้งนะคะ พอหลังจากที่ใช้ไปแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าหน้านุ่มแล้วก็ชุ่มชื่นขึ้นค่ะ